สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ช่อง Friendlyone วันนี้จะไปซ่อมรถนะคะ ซ่อมรถ นี่รถคันนี้แหละ รถคันนี้ที่เรานั่งเนี่ยแหละจะไปซ่อมรถ
รถที่รักของเราเลยบอกดิ
รถที่รักของเราเลย
ถึงจะเก่าแล้วก็แต่มันก็
อืม ตามนั้นแหละ
ใช้งาน
ถึงจะเก่ามันก็ยังใช้ได้อยู่ รถรักของครอบครัวเราเลยแหละ โอเค
เรา
ไป ไป
เราไปดูแลรถก่อน
ไปตรงที่ศูนย์รถเลยค่ะ บ๊ายบาย
เออแบบ
นี่นะจ๊ะกำลังจะไปจ้ะ
ลองมาให้ดูก็ได้ครับอะไรเงี้ยว่าแบตเป็นยังไงมัน รั่วปะได้ไหม แล้วก็มาให้แล้วให้ไปชาร์จไฟด้วยไง
อืม
แบบตัวที่ไม่ต้องเปลี่ยนอะใช้ไปก่อนอะ แล้วเดี๋ยวเราก็คุยแล้วปุ๊บปุ๊บเสร็จแล้วก็คุยให้ป้าฟังว่าเป็นแบบนี้ราคาเท่านี้แล้วก็บอกไปตามตรง เขาเราจะไม่ นี่แหละ เราจะเป็นคนเราต้องเป็นคนดีสิ
Wow.
เราต้องเป็นคนดีสิเนาะที่ผ่านมาเราไม่ใช่คนดีอะนะ
เขาดีกับเราเราก็ต้องดีกับเขาเราต้องตรงกับเขา
โอเคครับ ตัดไปตรงที่ศูนย์รถเลย ศูนย์ซ่อมรถเลย ไป ตอนนี้ก็กำลังซ่อมอยู่นะคะ กำลังซ่อมอยู่นะ
Wow.
นี่ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง ข้างเซ็นทรัลแล้ว เราจะได้เดินเซ็นทรัลด้วยแหละ เออ เจอกันที่เซ็นทรัลนะทุกคน ฟึบ นี่นะคะ แล้วนี่ก็อยู่เซ็นทรัลแล้ว อู้ นี่ก็อยู่เซ็นทรัลแล้วนะคะ เดินเล่นค่ะ มาเดินเล่น จะถ่ายให้ดูว่ามีอะไรบ้าง ไปกันเลย อันนั้นนะคะ แล้วก็จบทริป ไปซ่อมรถกับแม่แล้ว ก็อย่าลืม ที่ไปดูเซ็นทรัลมาเมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ไม่ยังไม่เห็นบอนชอนเลย เออ แต่ก็ครั้งหน้าจะมาถ่ายอะไรให้ดูก็อย่าลืมติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ